ป๊อบเร่งมือเร่งมือ <laughs> เร็วเร็วเร็วฝนจะมาแล้ว เอาไปไหนกันหมดเนี่ย ไปซื้อเขา โอ้ร้านเขาทั้งหน้าปากซอย หิวเขาเด้ ผลสุดละผลสรุปเราแทงบ่ลง <laughs> โอ้ยเฒ่าแก่เอาลูกลังมาเทลงนี่เนาะ โอ้ลูกลังที่เขามาเฮ็ดพื้นถนนบ่
แม่นครับเลยมา
แม่นแม่นแม่นลูกลังตอนเขาเจ้ามาปูเฮ็ดทางเขา หมู่บ้านให้เขาโครงการ
ฝนลงเม็ดแล้ว
ครับนำพาทุกท่านเข้าสู่ช่อง ร็อกกี้ อินดี้ สายจ๊วดทีมงานโทรหนึ่งครับผม ตอนนี้บรรยากาศในกรุงเทพก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ นี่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  โอ้ดูเจ้ากอบมัน ตายแล้วบ่แล้วดอกบาทนี่จานกอบ บ่แล้วบ่แล้วครับ
ฝนตกบ่แล้วแล้ว
บ่แล้วแท้บ่แล้วแท้ ลูกพี่จมอีกแล้ว นึกว่าจะหมูบ่หมูแล้วบ่หมูแล้ว
หมูฟังเดียวหมูไปฟัง
หมูแมนอยู่ฝั่งนั้นดินเนาะดินสวนอย่างเดียว นะครับตอนนี้ก็ลงเม็ดมาแล้วพี่น้อง นะครับผม อยู่กับทีมงานสศิวกรอีกแล้วนะครับ เจ้าXCMG ย้ายเข้าบ้านไปเมื่อคืนครับเหลือไว้จะตัวเล็ก เอารถยังมากัน
ไอ้รถกระบะครับ
รถกระบะ กลับไปแล้ว
ไอ้ไปซื้อเขา
โอ้ไปซื้อเขานึกว่าเอาหกล้อมาคือบ่เห็นรถสนุก นี่ครับมือหนึ่งครับมือจกมือหนึ่ง สรุปแล้วต้อง แท่งขูดก่อนครับแล้วจังสิแท่งเข็มได้ โอ้ยฝนห้ำหัวแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนตกแล้วครับ บรรยากาศฝนตกแล้วครับนี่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 ตกมาแล้วตกมาแล้วเม็ดใหญ่ๆด้วยโอ้กองเปียกกองเปียก ลูกค้าก็มาเอารถกลับแล้วครับ คันนี้รอบคันครับขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณครับ นี่ฮะ ก็แกไม่ยอมขายครับรถคันนี้ผมพยายามขอซื้อแกไงแกก็ไม่ขาย เพราะว่าเครื่องก็ดีช่วงล่างอะไรดีหมดทุกอย่างเป็นรถคันแรกของแกแกเลยบอกบ่ขาย แบบโอ้ดีทุกอย่างเลยอะแบบรถแบบเนียบมาก รถแบบสภาพแบบ ถือว่า รถไอวิโก้ตัวแรกแต่ ตีเป็นเปอร์เซ็นต์สิอยู่ประมาณ80 85% อะสภาพรถสวยมากๆครับรถคันนี้แต่แกไม่ยอมขายครับ <laughs> เราก็จีบไปอย่างนั้นนะครับไม่รู้เผื่อแกขายไงนะ แต่สุดท้ายแล้วแกบอกเป็นรถคันแรกของแกแกก็ซื้อคันใหม่มาแล้วนะครับ ซื้อรีโวมา นี่ ไปซื้อเขาที่สองคน โอ้บรรยากาศฝนดอกคูณก็ร่วงโรย
นี่เราเอาคันใหญ่ไป ตัดต้นไม้ว่ามือ
โอ้
ตัดต้นไม้ว่าน
โอ้เขาห่มเขาห่ม โอ้พอไหวแล้วพี่น้อง ฝนลงเม็ดโอ้ตัดอันไอ้หมอนั่นตัดนั่นบ่ ซื้อหยังก่อเพื่อนนั่น
แกตัดเองครับ
บ่ไอ้อันเพื่อนนั่นซื้อหยังก่อ
ซื้อเคบ่
ฮะ
หมอหนึ่งอะ
ไอ้ เพื่อนนี่แหมไอ้เพื่อนเก็บขานี่นะ
หมอซื้อง่า
หน้า
ง่า
ง่าง่าสร้างนี่นะ
ไอ้งาคาราวานครับ
โอ้ซื้อหงา
ครับง่าง่านี่แหละ
งาง่า ส่วนมากมีแต่พี่น้องกันติ
ครับกับหมูเป็นหมูเพิ่น
หมู่กัน
ครับหมูแก
นี่ครับ มื้อนี้ส่ง ทีมงานมาจัดการเลยเฒ่าแก่ เอาแมคโครไปย้ายต้นไม้ ลอกต้นไม้ครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นจบแล้วครับ
ไปว่านแล้วไป
จากหลังจากนี้ก็เสร็จเรียบร้อย ก็ครึงลวดหนาม เราก็จะดึงลวดหนาม ไอตัวนี้เพิ่นตีร่วมหมดแม่นบ่
ไปได้ครับแม่นครับ
เหมาเฮ็ดหมดเลยร่วมล้อมรวมน้ำนำ
หมอเอง แม่นครับ
คือล้อมเต็มเลยแม่นบ่
ครับผม
บัดจัง
รับจบทั้งหลวดน้ำเลย
เขาเจ้าสิเฮ็ดทางเขาทางหยังเขาเจ้าจังสิมาเฮ็ดเว้นไว้เอา
แม่นครับ
มาเปิดเอาเอง
ครับ บ่ก็เว้นให้เขาอยู่ครับนี่ตรงนี้เว้นไปทางเขา
โอ้ โอ้เนี่ยนะซื้อนี่บ่
แม่นครับ
โอ้เฮ็ดซื้อนี่เห็นบ่นี่
ครับ
ที่เว้นระยะกว้างๆนี่
แม่นครับ
โอ้
จากนี้มาหกต้น
เออ
ฝั่ง
ไปหันสามห้าห้าบ่
ครับฝั่งนั้นหาฝั่งนี้หก
โอ้ ฝั่งโน้น5ต้นครับฝั่งนี้ มานี่สุดเสาไฟฟ้า6ต้น ตรงนี้จะเป็นประตูครับนี่ช่วงว่างๆนะครับ
เหลือก็เสาเข็มเหลือก็ให้เพิ่นเลยให้พื้นที่เลย
ครับ โอ้เหลือหลายเด้
ครับดินก็เหลือหลาย
บ่ ดินก็เหลือหลายแต่ว่าอัดจนหมดดิ
เหลือหลาย ครับอาจให้มัน อยู่ในพื้นที่เขาเลย
นี่ครับแมคโครมาจากปีละ
ก็
นี่ สัมผัสจันกรอบ
เขา เพิ่งเขาไปที่สามครับ
ปีที่3โอ้ขนาดเขาขับปีที่3แต่ก็ว่าฝีมือครับเพราะว่าถามว่าฝีมือย้อนหยังย้อนว่าเขาขับในกรุงเทพในพื้นที่ที่มันลำบาก
ครับเคยได้ไปมาหลายครับช่วงอยู่บ้านก็เคยอยู่ชลบุรีแหน่อยู่บ้านแหน่อยู่บ้านก็รอบน้อง
โอ้ เฮากะ
อยู่ไอ้ท่าทรายลุงรุ่นนี่ล่ะ
โอ้อยู่ท่าทรายลุงอรุณเด้
แม่นครับ
ศรีเกษนะ
แม่นครับ
ไอ้ทีมงานไอ้นั่นว่าหันกะพึ่ง ไอ้ ไอ้ยังวะ ลืมซื้อมันไอ้ที่จากตุรกีนะ แมคโครสีขาวเห็นไหม
แต่ว่าตอนเป็นใหม่ๆผมเป็นอยู่นี่ละเป็นนำเฒ่าแก่นี่ละ
บ่
แม่นครับแล้วก็ไปหาประสบการณ์
เป็นน้ำ ชีวกรเนี่ยที่
แม่นครับแล้วก็กลับมาหาเพิ่นอีกรอบ
โอ้บัดนี้ก็เลย
ครับไปหาประสบการณ์แล้วก็กลับมาหาเพิ่นอีกรอบ
ออกไป ก็คือเฮาเชี่ยวชาญแล้ววันเถอะ
ครับก็เหมือนว่าไปหาประสบการณ์กลับมาซอยเพิ่นหยังจั่งซี้นะครับ
ผมขอออกทองยุทธภพก่อนครับวันนี้ <laughs> โอ้ปีนาคัดเลือกทหารอีกวันนี้
แม่นครับ
แหมวันถ้าถือทหารก็ต้องไปท่องยุทธภพอีก <laughs> นี่ครับทีมงานจากศรีสะเกษครับผม ก็ว่ากันไปครับ เอาครับตอนนี้พากันหิวเข่าแล้ว <laughs> กินเข่าแล้วเวลาพุ่นนั่งศาลาหน่อย ซ้ำฝนเศร้านอนเล่นอยู่หันก็ได้มันหยังดอก มันจังบ่ตากฝน วันนี้ฝนตกครับกรุงเทพฝนตกครับผมพี่น้องครับ โอ้ ไม่รู้ว่าที่บุรีรัมย์เป็นไงบ้างเนาะยังไม่ได้โทรไปถามข่าวเสียตินกับทอทงเลย โอ้ย นี่ทีละนั่งกินเลนอยู่นี่ละ เอา มีจานบ่ จานมาเปิดใส่ก็ได้จังล่างไว้ให้เพื่อน กลัวว่าพวกนั่นกะตอนเที่ยงบุญดอกจังสิมากิน ฮะ เอาไปล่างเอาก่อน จังอันนี้ เอา นี่แหละเอาไปล่างเอาก่อน มีสื่อยังมาเนี่ยกะมาไปล่าง น้ำในโอ่งมันก็ล่างได้ นี่ครับ
นี่น้ำแท่งนี่ก็ได้นี่
ในถังน้ำ
ต้องไปหดผักซื่อๆ
ถังน้ำพี่เล่านั่นก็ล่างเลย
บักเขียบักเขือคุณเก็บเอา
นี่ละว่าอยากเอาเสียวดินขึ้นมาใส่น้ำตัวใหม่นะน้ำต้นหงต้นหยังมันดินมันเป็นอันนี้ไหม เข้าเจ้าล่อเอามาขายให้ไหม เทลงบันเกียร์บ่ได้เห็นว่าสภาพมันเป็นแบบนี้มันบ่เสมอนี่ เบิ่งเอามาอัดบักหลายเห็นบ่พุ่น บัน
เป็นก้อนหินนี่
มันเป็นก้อนหินแล้วมันปรับบ่ได้ไง
ข้างล่างไม่ต้องเอาหินนั่นนี่ก้อนใหญ่ๆแบบ
นี่ละเดี๋ยวไอ้คันสิได้เฮ็ดอีหยังเดี๋ยวสิให้เดี๋ยวสิโทรไปหา เอาแมคโครมาเคลียร์ลิง รุ่นนี้ โอ้ เมื่อยเติบอยู่แล้วแมคโครนี่ ดินมันบ่แม่นหน่อยๆเนาะ สูงครับตอนนั้นเทสูงมากเลยแล้วเขาเอาแต่ปูนมาให้ <laughs> ระวังเด้อ ลูกน้องเมา ย่างกอกี่หินหน้าแตกหน้าแตนไล่ๆเลย <laughs> เอากินครับกินวัน อันนี้ครับกินข้าวกัน เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้อง FC ไว้เพียงเท่านี้ครับกรุงเทพฝนตกแล้วครับผมบ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการรับชมคลิปครับเมื่อกี้ก็สัมภาษณ์มือหนึ่งแมคโครไว้ <laughs> บ๊ายบายครับผมพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม